วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงามของสังคมกำหนดพฤติกรรมการแสดงออกของมนุษย์สื่อสารถ่ายทอดความเชื่อให้สังคมได้รับรู้แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของสังคมแสดงแบบแผนการดำรงชีวิตและสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้สังคมไทยนะครับวัฒนธรรมที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมแบ่งเป็น4ประเภทดังนี้นะครับ 1. คติธรรม 2. วัตถุธรรม 3. เนติธรรม 4. ส,สหธรรมนะครับคติธรรม ธรรมที่เป็นแบบอย่างเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับหลักการดําเนินชีวิตเช่นความมีเมตตาการุณาความกตัญญูกะตะเวทีหลักการดําเนินชีวิตมีผลทําให้เราเกิดความสงบสุขในจิตใจและดําเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างถูกต้องนะครับวัตถุธรรมเป็นวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้เช่นอาคารบ้านเรือนยานพหาหนะเครื่อง,งมุง่ม สิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งของเครื่องใช้ศาสนาวัตถุนะครับวัตถุธรรมทำให้เกิดความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตแต่ถ้าเราใช้วัตถุธรรมมากเกินไปหรือในทางที่ไม่ถูกต้องอาจส่งผลในทางลบได้นะครับเนติธรรมเป็นสิ่งที่รัฐสร้างขึ้นเพื่อบังคับและควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคม ไม่ให้ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นรวมทั้งเพื่อควบคุมความสงบเรียบร้อยของสังคมผู้ที่ละเมิดหรือฝ่าฝืนจะต้องได้รับโทษตามที่กำหนดนะครับการควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคมไทยให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงามและปฏิบัติตามกฎหมายจะทำให้สังคมเกิดความสงบสุขนะครับสหธรรมเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกัน และการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมเช่นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันความสามัคคีการเข้าร่วมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนะครับวัฒนธรรมมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนเป็นลักษณะสำคัญของชุมชนสร้างความสามัคคีและความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้เกิดความสงบสุขขึ้นในชุมชนดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าวัฒนธรรมเป็นสิ่งดีงาม ที่ทุกคนควรปฏิบัติเพื่อสืบทอดให้คงอยู่ต่อไปนะครับมาดูความหมายของภูมิปัญญาท้องถิ่นกันนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นหมายถึงความรู้ที่เกิดจากความสามารถ การสั่งสมประสบการณ์และความเฉลียวฉลาดในการประดิษฐ์คิดค้นของคนในท้องถิน่นที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตและมีการสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันมาดูความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่นกันนะครับ 1. ช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิน่น 2. ทํทำให้คนรู้จักพึ่งพาตนเอง 3. าํทให้เกิดการอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์จากธรรมชาติที่มีในท้องถิน่น 4. ทําให้เกิดการผลิตงานที่เกี่ยวกับศิลปะแขน,นตงต่างๆนะครับตัวอย่างภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนภูมิปัญญาท้องถิ่นในแต่ละชุมชนอาจมีความคล้ายคลึงหรือแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและการดรํารงชีวิตของแต่ละชุมชนดังตัวอย่างนะครับการแปรรูปอาหารคนในท้องถิ่นต่างๆจะรู้จักการแปรรูปอาหาร เช่นชุมชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลมีปลาจํานวนมากจึงนำมาแปรรูปเป็นปลาเคม็มหรือปลาตากแห้งเพื่อเก็บไว้รับประทานได้นานๆหรือผลไม้ตามฤดูกาลที่ออกมามากจึงต้องมีการนำไปแปรรูปโดวยวิธีการต่างๆเช่นดองกวนอบแห้งหรือทำผลไม้กระป๋องซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรอีกด้วยนะครับ การจับสัตว์น้ำเนื่องจากคนไทยส่วนใหญ่ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แหล่งน้ำจึงมีการประดิษฐ์เครื่องมือจับสัตว์น้ำหลายประเภทเช่นลอบสวิงพงพังซึ่งนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นมาประดิษฐ์นะครับกระติบข้าวหรือกล่องข้าวเป็นภาชนะบรรจุข้าวเหนียวมีลักษณะกลมมีฝาปิดสารด้วยไม้ไผ่บางสามารถเก็บความร้อนได้โดยข้าวไม่เปียกหรือแฉะ กระติบข้าวหรือกล่องข้าวเป็นภูมิปัญญาของคนไทยในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ